สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม พบกับชาพาส่องพระนะครับ ก็มาส่องพระแบบสไตล์ บ้านๆเช่นเคยนะครับผมตามสไตล์ของผมนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็ได้นำพระสมเด็จมา ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกัน ซึ่งก็ มีอยู่5องค์นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ได้มาใหม่นะครับผม องค์นี้เป็นองค์ที่ได้มาใหม่ บางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑนะครับ ส่วนองค์นี้ก็เป็น องค์เก่าที่ได้มาใหม่เช่นกันครับ นี่เป็นองค์เก่า บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ก็ อันนี้ออกไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆดูคร่าวๆนะครับ ไหนๆก็เอาออกมาโชว์แล้วก็ ให้ ชม เพื่อเป็นสิริมงคลสิงห์มนัสศักดิ์นะครับผม นี่ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังเช่นกัน แต่เป็นพระยังไม่เก่านะครับ ยังไม่เก่ามาก ส่วนตรงนี้ก็เป็น เกศชัยโย 6 ชั้นนะครับ 6 ตลอด 6 ชั้นพิมพ์โยนะครับ ทำไมถึงผมบอกว่าพิมพ์โยฐานโยนะครับ ฐานไม่ตรงนะครับ ฐานเส้นที่ 4เขาจะ ถ้านับมาจากข้างบนก็คือเส้นที่3นะครับ 1 2 3 เส้นนี้เขาจะเลยมาทางนี้ซ้ายขององค์พระนะครับ ก็เลยไม่ตรงนะครับ ส่วนองค์ประธานก็คือ องค์ใหญ่นี้นะครับผม องค์ใหญ่นี้จะหยิบยากหน่อย เพราะว่า ใหญ่มาก ก็คือ อยากให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมนะครับ ก็คือองค์นี้ พิมพ์แบบนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็น พิมพ์พระประธานเลยนะครับผม ถ้าเจอแบบนี้ก็คือพิมพ์พระประธานเลยครับ เนี่ย พระสมเด็จ ของแท้นะครับ ต้องเป็นลักษณะ แบบนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆเจอองค์เล็กถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย โอกาส เพื่อนๆจะได้พระ แท้ก็มีเยอะนะครับมีสูงโอกาสมีสูง เจอขอบเหลี่ยมๆแบบนี้ พระสมเด็จ ไม่ว่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือว่า วัดระฆังนะครับ ถ้าเจอขอบเหลี่ยมๆแบบนี้ขอบเป็นเหลี่ยมแบบนี้ สภาพเก่าๆโอกาสที่เพื่อนๆจะได้พระแท้ก็มีโอกาสสูงครับผม เนื้อหาขององค์นี้เป็นเนื้อหา บางขุนพรหมเลยนะครับเป็นเนื้อหาคล้ายบางขุนพรหมเลย ให้ดูคร่าวๆนะครับผม ให้ดูเพื่อเป็น สิริมงคลนะครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่เห็นนะครับ บางท่านก็อาจจะเห็นแล้ว ที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูก็คือองค์นี้องค์ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ ก็คือองค์นี้ บางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑนะครับผม ซึ่งก็เป็น ยังไงล่ะ อยากว่า เราชอบ เล่นแค่ชอบนะครับก็คือเราชอบแบบนี้ ส่วนที่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่เขาเล่นกันหรือเปล่าก็ อันนั้นก็สุดแล้วแต่นะครับเพราะว่าสไตล์ของผมเป็นสไตล์การ ส่องแบบบ้านๆนะครับดูกันแบบบ้านๆนะครับมีพระมีอะไรก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกัน ตามสไตล์นะครับ โดยไม่ได้ระบุว่าพระนั้นจะเป็นพระแท้หรือไม่แท้ก็สุดแล้วแต่นะครับ ก็คือการดูพระมันต่างคนต่างมองนะครับ มองคนละมุมนะครับ อันนี้ผมจะแกะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมนะครับ คือการดูพระของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ ต้องอยู่ในพื้นฐานของมาตรฐาน ส่วน ตัวเราจะดูยังไง ก็สุดแล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่ ก็คือเล่นแค่ชอบอย่างที่บอกนะครับ เราเล่นอย่างแค่เราชอบ อย่าง บางขุนพรหมองค์นี้ ก็คือเราก็ไม่ได้เช่าบูชามาในราคาที่มันเกินกำลังของเรา ก็คืออันไหนที่มัน เราพอจะมีกำลัง บูชามาแล้วไม่เดือดร้อน ไม่ เบียดเบียนใคร และมันเป็นความสุขของเราเราก็ ทำไปครับผม เราไม่ได้เบียดเบียนใคร อย่างบางขุนพรหมองค์นี้ องค์ที่ ผมถืออยู่นี้ก็คือเป็นพิมพ์อกครุฑนะครับ ซึ่งความจริงอาจจะผิดพิมพ์ อาจจะผิดพิมพ์อยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราชอบ เราก็ เล่นแค่ชอบนะครับ แค่รักแค่ชอบ ว่ากันไปนะครับผม จะว่าก็คือ ตรงวงมือนี้ครับ นี่แหละตรงวงมือนี่ ถ้าวงมือตรงวงแขนเนี่ย อย่างเงี้ย บรรจบกันทั้งสองข้างนี่ ก็จะโอเคมากเลยนะครับผม ก็จะโอเค และทีนี้ผมจะลอง กล้องให้เพื่อนๆดูสักนิดนึงนะครับ กล้องก็อาจจะไม่ชัด เท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าความคมก็ยังมีอยู่ ตรงวงมือก็ยังเป็นมือเป็นสันคมอยู่ แต่ที่เรา ชอบมากที่สุดก็คือ ด้านหลังครับผม เนื้อหานี้จะใช่หรือไม่ใช่สุดแล้วแต่นะครับ แล้วแต่มุมมองนะครับ แต่โดยส่วนตัวผม ดูด้านหลังเนี่ย ผมก็ชอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับว่า การกรรมวิธีของการทำพระองค์นี้ น่าจะเป็นกรรมวิธีแบบโบราณอยู่ ผมมั่นใจ ผมเชื่ออย่างนั้นครับผมเชื่ออย่างนั้นว่าเป็นกรรมวิธีแบบโบราณ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ เพื่อนๆดูตรงด้านหลังนี้ครับ เดี๋ยวผมซูมกล้องอยู่นะครับ มาแล้ว มาแล้วเพื่อนๆเห็นรอยนิ้วมือไหมครับผม นี่แหละก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นกรรมวิธี การทำแบบโบราณ นี่ครับ ตรงด้านหลังขององค์พระเนี่ย เป็นรอยนิ้วมือ คล้ายๆรอยหัวแม่โป้ง ไปแล้ว เป็นคล้ายๆรอยหัวแม่มือนิ้วโป้งนะครับ กดลงไปตรงกลาง เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ย ตรงเงาแสงไฟตรงกลางเลยครับ จะเป็นรอยนิ้วมือ ซึ่งถ้าเป็นพระ ที่ทำขึ้นมาใหม่ยุคปัจจุบันนี้ ไม่น่าจะใช่วิธีกรรมแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นการทำให้เก่าก็ไม่น่าจะใช่นะครับ ให้ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้เขาจะเป็นสันเลยนะครับ ตรงนี้ครับผม ตรงริมเนี่ยจะเป็นสัน เขาจะเป็นสันยาว ไม่ซูมเลยกล้อง ข้อมูลเยอะ มาแล้ว นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงหัวเข่าตรงนี้ ก็ แหว่งๆไปนะครับ อาจจะไปโดนกระทบอะไรสักอย่าง ทำให้ตรงเข่านี้แหว่งไป ครับผม พิมพ์อกครุฑนี่ก็ ส่วนมากเท่าที่ผม ได้ศึกษามา ซุ้มเขา จะมีมาสุดแค่ตรงนี้นะครับ ซุ้มของ พิมพ์อกครุฑเขาจะมี เขาเรียกว่ากรอบกระจกของเขาอะ ซึ่งผมเองก็ได้สังเกตดูก็จริงอย่างที่ หลายท่านเขาสอนมาก็จริง จะสุดจะไม่มีต่อมาแบบนี้ สำหรับพิมพ์อกครุฑนะครับเขาจะสุดเลย ตรงลงมาแล้วก็สุดเลย ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆ ก็คือองค์นี้ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ครับก็ ฝาก กดติดตามด้วยนะครับผมถ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณมากๆที่รับชมนะครับ